ตัวเทพโคตรฟุตบอลอย่างเช่นเคยครับ อือฮึ วันนี้ผมก็ มีความสุขกับเสียงหัวเราะมากๆครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่า ตัวโคตรเทพฟุตบอลนะครับ ไม่ใช่ตัวเทพฟุตบอล เพราะว่า ทุกคนที่อยู่ในสนามคือโคตรเทพฟุตบอลครับ ดูจังหวะนี้ครับ อิเนสตา อืม พี่ได้ละ ผมเห็นพี่เป็นอิเนสตา นี่เนี่ย บุสเกต บุสเกต พยายามลอดดัก เสียจังหวะบอลละ เอ้า ฟังจังหวะนี้ครับ แว่นผิดตรงไหน แว่นผิดตรงไหน มือน่ะ พี่แดงต้องมาชี้แจงกับผม ผมไม่ผิด ส่วนผมหัวเราะไหม หายใจแทบว่าทันไหม แต่ได้มาหัวเราะ โอ้ หัวเราะท้องแข็งจริงๆครับ อือฮึ จากนี้ผมก็จะ จะไม่ค่อยพากย์เสียงอะไรเยอะแล้ว อ้าว อ้าว โอ้ นี่หลุดช็อตครับ ไม่อยากเอาภาพไอ้ตุ้ยมา ตัดต่อเลยตะกี้ อื้อหือ มากกว่าฟุตบอลนะครับ คือความสามัคคีในเกมกีฬาครับผม เอา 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 ปึ๊ด จึ๊ด จึ๊ด นี่ เอา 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 จังหวะนี้ เอา อุ้ย เอาแพ้ นี่ดี อื้อหือ แล้วก็ฟังเสียงท้ายเกมครับ มันก็เหมือนคล้ายๆ end credit ครับ พี่ก้าวบอกว่า โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว เตะขาผมอะ <laughs> พี่ก้านอนได้เสียง <laughs> ใช่ไหมพี่ก้า <laughs> โอเคครับ วันนี้มาเล่นฟุตบอลให้สนุกได้หัวเราะแล้วก็ มากกว่าฟุตบอล Welcome to my world ครับ
เออเอ๊ะ โอ้พี่เห็นอย่างนี้บ่อย คือประมาณว่าถ้าถ้าพี่อยู่ในสนามจะไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นโอ้ย ให้ให้หมูกัดกันไปนะ
พี่โน้ตอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเอ๊ะ หมูกัดกันน่ะดีแล้ว พี่ อืมพี่ไม่รู้จะพูดยังไง พี่ก็ดีใจด้วยที่เห็นหมูกัดกัน
โอ้โหพี่โน้ตพูดอย่างนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องลงสนามด้วยกันเลยพี่โน้ตเออ
วางหรือเปล่า
มาครับผมมา
ฟุตบอลคือ Majer Arena ที่เรามีความสุข อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ครับผมอ่ะมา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  มาครับมา